สวัสดีทุกคนครับผมนะครับ วันนี้เนาะสดใสครับ ยามเช้าเช้า สายๆเนาะครับนี่ สิ่งที่บอกถึงความอุดมสมบูรณ์ของดินนะครับทำไมถึงผมพูดอย่างนั้นดูครับนี่ ดูรอบๆครับ นะครับ ก็กล่าวก่อนว่าเมื่อสองวันที่แล้วเนาะฝน ฝนตกมาอย่างแรงเลยครับ ฝนตกหนักมากเนาะครับ ผมพอสองวันผ่านมา นี่ครับ สิ่งที่บ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์นะครับ นี่คืออะไรครับ พวกวัชพืชนั่นเองนะครับ นี่ครับ พวกวัชพืชนี่แหละทำไมถึงผมบอกว่าเป็นสิ่งบ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์ของดิน เพราะว่าจากที่วันก่อนๆเนาะครับ ไม่มีเลยครับ ไม่มีงอกอย่างเงี้ย นะครับ พอฝนตกมาได้วันสองวัน นะครับเพิ่งมาเองโอ้โห ดูครับงอกมาตรึมเลยไอ้นี่ก็ยอดกระถินนะครับนี่ เห็นไหมครับ ยอด มันแตกมาเลยครับนี่ เนาะครับ ดูสิครับมองไปเขียวเลยเนี่ย นะครับ พวกวัชพืชพวกอะไรนี่เลยครับ มันเป็นสิ่งที่บ่งบอกว่าดินนั้นมีความชุ่มชื้น ดินตรงนั้นมีความอุดมสมบูรณ์นะครับ ถึงเขางอกมาได้ครับ มันก็เป็นเมล็ดที่เขาเคยตกนั่นแหละครับ ถ้าหากมีความ ชุ่มชื้น ความชื้นของดินเพียงพอมันก็จะงอกมาครับ นี่ดูครับ โอ้โห นี่ครับจากที่ไม่มีมองไปโอ้โหเขียวเลยครับ นี่ แล้วก็ตรงนี้นะครับที่ผมได้ปลูกกล้วยปลูก พวก น้อยหนาพวกอะไรเงี้ยนะครับ นี่ดูโอ้โหครับ อ้าวกลับงอกซะงั้น โอ้โห ดูไปก็เขียวตาครับ นี่ดูครับ เห็นไหมครับ นี่สิ่งที่บ่งบอก นะครับ ถึงความอุดมสมบูรณ์ถึงความชุ่มฉ่ำ นะครับ นี่ ต้นมะม่วงครับ ดูครับ รอบๆโอ้โห ดูครับต้นอะไรต่อ ต้นอะไรก็ไม่รู้นะครับ นี่ นะครับ ผมนี่ เห็นไหมครับ ถ้าหากมีน้ำ สิ่งมีชีวิตก็สามารถรอดได้นะครับ เพราะว่า น้ำนี้อย่างที่ว่าเนาะเป็นปัจจัยสำคัญของ สิ่งมีชีวิตทุกชนิดนะครับ ก็คือน้ำเนาะเป็นอันดับแรกเลยนะครับ นี่ ถ้าไม่มีน้ำก็ไม่มีสิ่งมีชีวิตนะครับ ผมเพราะว่าน้ำก็เป็นหัวใจหลักของการเกษตรและเป็นสิ่งที่สัตว์และมนุษย์ต้องใช้ดำรงชีวิตนะครับ นี่ครับผม มองไปก็เขียวตาดูครับ เดี๋ยวจะพามาดูทางนี้นะครับ นี่ครับดูครับ โอ้โห นี่ครับไอ้พวกเม็ด เม็ดกระถินเนี่ยนะครับ ที่มันร่วงมันก็นี่ครับ งอก โอ้โห ถ้าคนเลี้ยงไก่ก็ ให้ไก่มาจิกกินได้นะครับ นี่มันเป็น พืชนะครับ อย่างดีที่ไก่เขาก็ชอบกินนะ เพราะว่าผมเคยเห็นคนเขาถอนให้ไก่เขากินนะครับ นี่ นะครับ ไอ้สระ สระน้ำตรงนี้นี่ครับ น้ำยังไม่ลดนะครับ นี่ ยังชื้นอยู่นะครับ เพราะว่าความชื้นมันค่อนข้างมาก นะครับ ก็มองไป ชุ่มฉ่ำนะครับ นี่ครับผม สวัสดีทุกคนยามเช้าๆนะครับ ก็ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ